ดีครับผมรีวิวนะครับ Honda Nova Dash นะครับ Dash ตัวเก่านะครับผมเอกสารมีเล่มเขียวป้ายทะเบียนภาษีขาดเกินนะครับผมยังไม่ได้คัดยังไม่ได้ตามบัตรนะครับก็ เช็คเบื้องต้นนะครับเจ้าของยังมีชีวิตอยู่เนาะก็เอาเป็นว่าขายตามสภาพนี้ไปก่อนนะครับผมชุดสีเบิกให้ใหม่นะครับ ล้อแม็กหน้าหลังเป็นของโซนิกนะครับผมล้อแท้เนาะอ่านี่นะครับ ไฟหน้าเบิกใหม่ ก็รถสตาร์ทติดขับใช้งานได้เบรกหน้าอยู่นะครับเบรกหลังต้องเอาไปไล่น้ำมันเบรกหน่อยนะครับยังไม่ได้จัดการให้เอาเป็นว่า ผมขายตามสภาพนี้ก่อนนะครับผมนะระบบ ทู ที ผสมถังนะครับมันไม่มีถัง ทู ที นะครับ อ่ะ ก็ รถก็ต่อตรงไว้นะครับผมก็เหมาะสำหรับเอาไปปั้นเอาไปเก็บงานเพิ่มแล้วกันนะครับขายตามสภาพนี้ก่อนนะครับผมตามที่ฟังเสียงเครื่องนะครับเป็นคาบูเดิม อ่าไฟหน้าไฟท้ายยังไม่ติดยังไม่ได้ไล่นะครับผมนี่ฮะ สายไฟก็ประมาณนี้นะครับผม นะฮะ อ่าเดี๋ยวเบิร์นให้ฟังสักนิดครับ อ่าโอเคนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับรถมือสองขายตามสภาพได้ตามรูปเลยนะครับขอบคุณครับ